โอเคอยากให้เล่าแบบประสบการณ์แบบ
อืม
ครั้งแรกหน่อยครับ
ได้ได้ได้ประสบการณ์ครั้งแรกของผมในชีวิตนะฮะครั้งแรกเนี่ยผมมีอะไรกับผู้หญิงนะเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนแต่ว่ามันจะเป็นกึ่งๆกับที่ผมมีอะไรกับสาวต่างชาติตอนนั้นเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยที่ผมไปอยู่อเมริกาผมไปตอน9ขวบใช่ไหมก็10 11ตอนนั้นอ่ะ12ตอนนั้นผมอายุ12ผมก็เตรียมจะขึ้นม.1ละจะเข้า13แล้วตอนนั้นอ่ะพอผมไปอยู่อเมริกาผมเขาเรียกว่าโตเร็วผมมาโตสูงวัยแล้วผมก็เริ่มแต่งตัวเป็นแบบว่าฮิปฮอปกางเกงใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะอยู่กับพวกผู้ใหญ่เยอะทีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าคนเวียดนามเนี่ยถ้าใครเคยไปเที่ยวเวียดนามหรือรู้ว่าถ้าคนเป็น ABC อ่ะ American Born Chinese หรือว่าคนที่แบบเป็นเวียดนามที่เกิดอเมริกา ผู้หญิงแม่งหน้าตานี่แบบ ผมกล้าพูดเลยนะ ในอาเซียนนี่นะคือบอกได้เลย top 3 top 3แม่งคือสาวเวียดนามเลยโหแม่งขาวแบบ หัวนมชมพู ตัวสวยแล้วแบบแล้วเสียงนี่แบบอันนิวเอ็มมันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยว่าคือแม่งเซ็กซี่แล้วซึ่งมันมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเป็นน้องสาวของเพื่อนผมที่โตกว่าผู้หญิงน่ะชื่อโอเอ็น UYEN โอเอ็นโอเอ็นโดนามสกุลโดใช่ไหมเขาว่าผู้หญิงคนนี้อายุ17แต่ผมอายุ13แล้วตอนนั้นนะผมเริ่มเข้าไปอยู่ในแก๊งคนเวียดนามพูดง่ายๆเกเรแหละผมจะกระชับกระชับเลยนะเพราะว่าผมจะไม่คุยถึงเรื่องหลัก foreplay แล้วเพราะว่าก่อนที่ผมจะมีเซ็กครั้งแรกผม foreplay มาเยอะแล้วซึ่งผมแม่ง foreplay กับผู้หญิงโตๆเยอะจนผมเริ่มเป็นแบบเริ่มตองอูแล้วแหละแต่ตอนนั้นนะผมอายที่จะพูดอายุตัวเองเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยไม่เหมือนเมืองไทยอย่างหนึ่งนะเมืองไทยเนี่ยชอบหลอกว่าเด็ก ชอบหลอกว่าตัวเองอายุเด็กหรืออายุเด็กกว่าแต่อเมริกาเนี่ยคนเขาชอบคนโตดังนั้นเนี่ยแม่งต้องหลอกว่าแก่เพราะถ้าบอก13หรือ15 16เนี่ยอดแดกแน่นอนเนื้อว่าคือผู้หญิงที่นู่นชอบผู้ชายที่อายุเยอะกว่านี่ถ้าเราไปอเมริกาตอนนี้เราเกิดเลยนะพี่
เตรียมไปกันเลย
โอ้โหผู้หญิง20นี่แม่งชอบมากอายุผู้ชายโตๆเนี่ยตอนนั้นนะผมก็ เจอผู้หญิงใช่ไหมอายุ17ผมก็หลอกเขาว่าผมอายุ17เหมือนกันแล้วก็พูดง่ายๆว่าวันนั้นน่ะมันมีการคบกันมันมีการ foreplay มันมีการจูบกันแล้วแล้วผมเนี่ยก็เหมือนกับว่าเตรียมการที่จะมีอะไรกับเขาผมก็เลยนัดเขาครั้งแรกเลยมาที่บ้านผมตอนนั้นนะผมอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เป็นบ้านเช่าเพราะว่ายุคนั้นเป็นยุคที่แบบว่า แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ยุคที่แบบว่าคือผมเคยมีเลเวลนะไปแล้วมาอยู่ดีบนเขาไงแล้วช่วงนั้นธุรกิจแม่พังแม่งลงมาอยู่ใต้เขา อยู่แล้วแบบในแบบคล้ายๆแบบกึ่งแบบสลัมอ่ะกึ่งสลัมทีนี้ผมก็นัดผู้หญิงคนนี้มาไงนัดผู้หญิงคนนี้มาแล้ววันนั้นน่ะจำได้ครั้งแรกที่จะมีอะไรกันน่ะ เขาแต่งตัวชุดขาวมาชุดขาวเหมือนกับว่าเหมือนกับผู้หญิงที่เป็นเขาเรียกว่าพอเวลามันมีคนแต่งงานมันจะมีพวกเพื่อนเจ้าสาวอะที่แต่งเป็นชุดขาวๆใส่ถุงน่องสีขาวใช่มาแล้วก็มานัดเจอผมตอนนั้นผมยังไม่ขับรถยังเด็กอยู่ไงก็มาลงที่บ้านผมก็นัดกันไปเยกันอันนั้นแหละเป็นครั้งแรกที่ผมได้มีอะไรกับผู้หญิงก็คือเป็นคนเวียดนามผมก็เตรียมถุงยางยี่ห้อโทรเจนผมจำได้สีทองแต่ผมใช้รุ่นที่เขาเรียกว่า non lubricate non lubricate ก็คือแม่งไม่มีตัวหล่อลื่นเพราะผมอยากจะได้ feeling ของแบบทุกอนูเม็ดเข้ามาอยู่ใน spasm ของผมอันนั้นแหละคือผมกำลังจะบอกว่าก่อนที่ผมจะมาเป็นแบบ sex master หรือว่าจะมาเป็น Nicky Pimpz เนี่ยผมเนี่ยได้ฝึกวิชา กามาสุเทพ แม่งตั้งแต่เด็กจนโตโดยที่ผมไม่ได้แบบฟังคนอื่นผมใช้ประสบการณ์ตัวเองในการที่จะแบบว่าใช้วิชา สู้กับเหล่าอสูรสาวหลายคนจนมาเป็นผมทุกวันนี้อันนั้นคือครั้งแรกแต่ที่มันทีเด็ดกว่านั้นหลังจากนั้นไม่นานความเจ้าชู้ผมก็เกิดเพราะผมรู้เลยว่า เชี่ยกูเกิดมากูต้องแบบนึกออกว่ามีเซ็กต้องผสมพันธุ์อ่ะกูต้องฝึกวิชาแล้วผมไปอเมริกาทั้งทีเฮียก็ไม่ยอมเสียค่าตั๋วเครื่องบินถูกๆอยู่แล้วแม่กูก็จะขอใบเขียวมาให้ได้กูต้อง ผมต้องจัดให้แม่งทุกเชื้อชาติหนึ่ง part ในชีวิตผมเนี่ยผมเริ่มเข้าไปอยู่ในแก๊งเวียดนามอีกหนึ่ง part เพราะผมอยู่ตรงอพาร์ตเมนต์เนี่ยที่มันในเมืองผมอะแม่งมีคนเม็กซิกันคนขาวคนดำเยอะผมอีกหนึ่ง part เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า ผมแม่งเป็น b-boy ผมแม่งเริ่มฝึกเต้นผมแม่งเริ่มฝึกเต้นแล้วผมมีเพื่อนคนหนึ่ง ใน compound ในอพาร์ตเมนต์น่ะชื่อลีแล้วผมก็เริ่มฝึกเต้นแล้วตอนนั้นอ่ะพอมันเป็นวันเสาร์ไงช่วงแบบ summer spring อย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบพวกแบบปาร์ตี้สระว่ายน้ำอย่างเงี้ยผมแม่ง ไปเลยแล้วมันมีผู้หญิงคนดำคนหนึ่งอ่ะแม่งเล็งผมอยู่ไอลีเนี่ยมันคั่วผู้หญิงคนหนึ่งชื่อละทอยอ่ะผมแม่งเล่นเพื่อนมันเลยชื่ออาเฟีย <laughs> เห็นป่ะพี่ผมเล่นอาเฟียตัวแม่งใหญ่แล้วผมก็
ใหญ่กว่าเรา
โหใหญ่พี่คนดำอ่ะแล้วตอนนั้นผมก็แบบ อยากจะรู้จริงๆเลยว่าแม่งเป็นยังไงวะปกติอ่ะผู้ชายมันต้องอยู่ ข้างล่างใช่ป่ะเพราะว่าตัวเราใหญ่กว่าแล้วผู้หญิงมันต้องอยู่ข้างบนเวลาแบบจูบใช่ไหมอันนี้สลับกันพี่ผมเป็นเด็กไปเลย ไอ้เหี้ยผู้หญิงอยู่ข้างล่างผมแม่งนั่งอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยบนพุงมันนะตัวมันใหญ่มากนะตัวสีดำๆตัวดำแล้วแบบตัวดำแบบดำแบบมีน้ำมันอ่ะผมแม่งก็ไซส์คอไซส์อะไรกันแล้วผมก็เหี้ยนี่กูหอมหรือกูเหม็นอยู่วะเนี่ยผมก็ไม่รู้
โอ้โหเลย
feel อะแต่รู้ว่าแม่งเป็นกลิ่นแบบสมัยก่อนแม่งก็คงเป็นกลิ่นแบบน้ำมันเหมือนกับเหมือนมะพร้าวอ่ะ
อ๋อ อ๋อเข้าใจละ
คนดำผิวมันมีม้อยไม่ใช่คนดำมันมี
ผัก ออยนะ
มันมีมอยส์เจอไรเซอร์ในตัวมันที่ไม่เหมือนคนเอเชียพี่ผมก็ไซส์คอเสร็จปุ๊บผมก็ไซส์ไปที่ผมมันแหละเฮียมัน เฮียอะไรมันจะติดวะก็ไอ้พวกเปียๆเหมือนคนขนปลอมมันติดปากไง
อ่า อ่า
ผมก็ไซส์เสร็จปุ๊บเชี่ยลงไปที่เต้ามันลงไปที่อะไรมันผมก็ลงไปเชี่ยพอลงไปถึงตรงจุดแบบ spasm อ่ะ
อ่า
ไอ้ผมแม่งชะงักเว้ยเพราะว่าขนมันอ่ะเป็นแบบ นึกออกป่ะมันเป็นแบบหยิกๆหย่อยๆอ่ะอยู่ๆแล้วแม่งก็มีน้ำมันเชี่ย grease อารมณ์แม่งเพลงแม่งขึ้นมาเลย so gross
เพลงอะไร
ผม สุดท้ายผมก็
แต่ก็ต้องไปต่อนะ
ลอง test ดูผมก็ลองลงไปชิมไปอะไรดูอย่างเงี้ย โอ้โห แม่งเห็นภาพแบบเผ่าซูลูแม่งลอยเข้ามาเลย แต่แมตช์นั้นอะ ผมรู้สึกว่าผมทำไม่เต็มที่เพราะว่าด้วยความที่เหมือนกับเราได้ลองแล้วผู้หญิงมันไม่ได้สวยมากไง
อ๋อ
ผมก็รู้สึกว่าไอ้แม่งผมก็เลยแบบแน่นอนว่าถูกยางเหมือนเดิมผมก็ featuring ไปแต่ว่าผมรู้สึกว่าวันนั้นผมจำไม่ได้นะผมไม่จำไม่ได้ว่าผมแบบ เสร็จหรือเปล่า finishing หรือเปล่าแต่ผมรู้ว่าวันนั้นนะแม่งเป็นอะไรที่ติดตาติดสมองผู้ชายคนนี้มากในวัยก่อนที่จะมาเป็นนิคกี้พิ้มอะ